คุณมีการป้องกันโรคโควิดยังไงบ้างคะ
ต้องใช้แอลกอฮอล์แล้วก็ที่ตรวจไข้ค่ะ
ตรวจไข้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ผ่านค่ะ ต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์เพิ่งซื้อมาใหม่ อีกข้างหนึ่งหายนะคะ
ที่ตรงนี้ปลอดโควิดไหมคะ
อะไรนะคะ
ที่ตรงเนี้ยปลอดโควิดไหม
ไม่ค่ะ
เราต้องระวังใช่ไหมคะ
ใช่ ใส่แมสทุกที่
เนี่ย ฉีดบ่อยไหมคะแอลกอฮอล์
ฉีดบ่อยค่ะ แต่ไม่ล้างมือนะคะ แค่ฉีดแอลกอฮอล์ นี่นะคะ ฉีดให้ทุกคนเห็นเลย อีกข้าง
ตาม
ฝากทุกคนดูแลความสะอาดด้วยนะคะ
น้ำ แม่ หิวน้ำ
จะได้ห่างไกลจากโรคโควิดใช่ไหม
แม่ น้ำ
ใช่ค่ะ
หิวน้ำ
เนี่ยคนเนี้ยเป็นโควิด
เป็นโควิดไหนเดี๋ยวคุณหมอตรวจก่อน โอ้
พาส่งโรงพยาบาลเลย
40 นี่ไงคะรถพยาบาลอยู่นั่น
พาส่งโรงพยาบาลเลยค่ะ วันนี้มีอะไรมานำเสนอคุณผู้ชม
จระเข้กินตับค่ะ
จระเข้กินตับมันเป็นยังไง
มันกิน
อ๋อเดี๋ยวคุณหมอเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือถ้าเรา ไปง้างปากหมาหรือว่าสัตว์ต่างๆ หรือว่าจระเข้ตัวอะไรก็ได้ที่มัน แบบ ร้ายกาจอะ แล้วมันก็ จะกัดเราค่ะ